สวัสดีครับรู้ทันประเทศไทยกลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาพร้อมกับสาระสำคัญของบ้านเมือง เราจะมาพูดคุยกันอย่างที่นี่อย่างตรงไปตรงมาเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงมุมมองของดร. jermsak ปิ่นทองวันนี้เรื่องราวเหตุการณ์ในบ้านเมืองก็เคลื่อนไปข้างหน้าพอสมควรทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปราบปรามเอาผิดกับการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐนะครับโดยเฉพาะโครงการกล้าอย่างซึ่งปรากฏว่าคตส.วันนี้ก็ไปสอบสวนแล้วก็พบเป็นเบื้องต้นว่ามีผู้เกี่ยวข้องเนี่ยหลายคนนะครับแล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาให้ทั้งนักการเมืองข้าราชการแล้วก็นักธุรกิจหลายคนวันนี้นี่คือเรื่องใหญ่ที่เราจะติดตามกันในวันนี้ที่รู้ทันประเทศไทยนะครับนอกจากนี้ในช่วงของดร. jermsak ปิ่นทองก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวร้อนๆที่พลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือกรณีที่คุณทักษิณได้ไปให้สัมภาษณ์ที่ CNN มันมีประเด็นอะไรหรือที่น่าสนใจในคำให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณทำไมถึงกลายเป็นที่กล่าวขวัญกันว่าเอ๊ะมันมีคำให้สัมภาษณ์อะไรจำเป็นแค่ไหนถึงต้องไปให้สัมภาษณ์ถึงนักข่าวต่างประเทศนะครับวันนี้เราก็จะมาติดตามกันเดี๋ยวช่วงนี้เรารีบพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับมุมมองของดร. jermsak ปิ่นทองครับ
Isuzu D-Max Super Common Rail รุ่นใหม่ของโลก พิสูจน์แล้ว 5 วัน 2,150 กิโลเมตร